ผมไม่มีแล้วนะตอนนี้ ไม่มีถ่ายละครเลย
ละครเป็นศูนย์เลย
ละครเป็นศูนย์เลยก็เพิ่งเพิ่งจบไปเมื่อสองเดือนที่แล้วเรื่องหนึ่ง
อ่า
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีเรื่องอะไรมาต่อ แล้วก็ยังไม่มีวี่แววด้วย
อ่ะไม่งั้นพี่ถามเลยว่ารายได้เดือนเดือนนี้มีไหมจาก
เดือนนี้มีรายได้คือคือเรายังโชคดีที่เรามีรายการประจำ
จากงานบันเทิง อ่า
มียังมีอีเวนต์ร้องเพลงบ้างครับ
อ่า
แล้วก็มีออกรายการต่างๆ ที่ที่แบบต่อเนื่องอะไรเงี้ยครับ
อ่า
คือถามว่าเยอะเท่าเมื่อก่อนไหมก็ไม่ แต่ก็ก็ยังไม่ได้ถึงขั้นแบบไม่มีงานเลยเดือนนึงก็เป็นล้านๆนะ
อ่า
แบบในช่วงที่แบบร้องเพลงเยอะๆ
พี่เออ
เศรษฐกิจดีๆ ลูกค้าแบบ
เยอะๆเข้าเยอะๆเออ
จ้างไปงานเออเลี้ยงต่างๆ บริษัทนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยจากหลักล้านบางทีมันก็ลดลงไม่ไม่ถึงล้านอะไรเงี้ยครับ
รายได้มัน มันหายไปเป็นครึ่งเลยมะครึ่งต่อครึ่งเลยมะ
ถึงแสนนะเดือนเนี้ย
คิดว่าคิดว่า ถึงแสนถึงแสนอยู่
โอเคโอเคโอเค
อ๋อแต่อันนี้หมายถึงงานบันเทิง
แต่เราก็ก็ยังมีร้านอาหารงานบันเทิงอ่ะ ถือว่าน้อยลงครับก็ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นยุคที่
อ่า ดาราหนีตาย
ที่แบบดาราก็ต้องไปทำหาทำอย่างอื่นทำคอนเทนต์ออนไลน์เพิ่มขึ้น มาทำธุรกิจต่างๆครับ ก็ ก็ รู้สึกไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่สิบห้าปีแล้วอ่ะ
ห้าปี
ไม่ไม่เคยมีช่วงที่ไม่มีงานเลยอะไรเงี้ย
อ่า
แต่ปีเนี้ยละครก็อ่ะ
อ่า
น้อยละไม่มี
เป็นสัญญาณแล้ว
ใช่ก็แปลกๆนะครับ แล้วก็งานในห้างเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ค่อยจัดอีเวนต์ แต่ก็ต้องประคับประคองตัวเองหาอะไรทำอย่างอื่น แล้วก็ต้องสู้ครับ ถ้าไม่สู้ก็อดตาย